ที่ร้านไหมวันนี้ ไม่ได้เข้าร้าน
สวย เปลี่ยน นี่ครับ เนมสลับสีหน่อย
ต้องคัดอย่างเดียว
โอ้โห กว่าจะโดน ชาลีสวย ยังเปลี่ยนไหม น่าจะเปลี่ยนมั้งเมื่อกี้ลงหลุม เนม ไม่แน่นแต่คัดเปลี่ยน สวย สองแต้ม
สอง
อีกแต้มเดียวเกม สู้ๆนะครับ เกมคุณชาลี
เกม
มาชิงที่หนึ่งมา
ยิงหนึ่ง
นี่ไง ฝั่งนี้ชิงที่หนึ่งไง คู่ด้วยครับสอมแสม สวย นี่ครับ วางชิดกันเลย ไม่ใช่ ต้องตี เล่นเปตองมาต้องเยอะแล้ว มันกันอยู่แล้วใบแรก ดี เปลี่ยน สกิดเปิดทาง สวยเนมเปลี่ยน สวย ได้หนึ่งอยู่ไหม เปลี่ยน เปลี่ยนด้วย เอา จากระยะ5 เมตร 6 เมตรนะครับ จากลูกใกล้ก่อน จากลูกง่ายไปยาก ตีเปลี่ยน ควรจะตีตั้งแต่แรกแล้ว เนม เปิดรูปไม่ตรงวิธีแก้ยังไง เปิดรูปไม่ตรงวิธีแก้
ถามใครอ่ะ โหคนโทรมา โห
ดีโพ นั่งวางดีเนี่ย นั่งวางเหนียวๆอ่ะ วันนั้นอ่ะ เล่นกีฬาอยู่ สวย เปลี่ยน เป้าหมายตีเปลี่ยน ตีลูกเปตองให้แตกดูหน่อยโอ้ สวยเนมเยี่ยม ลูกคู่ด้วยเอาคอส สมัยใหม่นี่แตกยากอยู่ครับเขาทำลูกมาดี นี่ครับ น่าจะล้าวครับยังไม่แตก ดีแก้เกมได้ดี โอ้ แก้เกมได้ดีครับนี่ต้องตีไปล่าง เผื่อจะได้ช็อต ไม่ช็อต น่าเจริญมืดมาก คอสตีลูกบนออกก่อนเหรอ นี่ได้สองไหม นี่มาเข้ามา ดี มือตีไม่โดนมือวางไม่เข้าก็เรียบร้อยเลยแบบเนี้ย จะไปใหญ่เลยทีเนี้ย ดีสอง เข้ามาเลย เอาลูกใครอ่ะ เหลือหนึ่งหรือเปล่า โอ้ตีติดสี่เลยเหรอ โอ้โหสวยขึ้นแท่นครับวาง5แต้มเลยไม้นี้